เป็นอะไร เสียงแหบ คอแห้งคอแห้ง ดมน้ำก่อน เป็นอะไรล่ะไอ้หนู หืม ไอ้หนู นั่งลงอย่าโวยวายไอ้หนูไอ้หนู ไอ้หนู เป็นอะไร หืม ช่วงนี้ต้องมาดูแลเด็กๆอย่างใกล้ชิดนะครับ พยายามจะไม่ให้ เด็กชายข้าวจี่ออกไปวิ่งกลางแดดตอนกลางวัน เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนมาก วิ่ง วิ่งตอนกลางวันไม่ดี มันแดดแรง แดดแรงมาก ขนาดคนยัง ยังร้อนเลย เนี่ยต้องมาดูแลอย่างใกล้ชิด อืมพี่แพนนี่อ้วนอัวอะไรเนี้ย อืม อืมอ้วนอัวอะไร อืม ต้องมาดูแลข้าวจี่ เดี๋ยวตอนเย็นค่อยลงไปฉี่ทีเดียว มันร้อน ตอนกลางวันมันร้อน ร้อนมากๆเลย ประเทศไทย ทำไมไม่มีหิมะตกวะ หึ อ่ะกวนพี่แพรนะ อืม อืม เอาอืม อืม ชอบจริงๆ ช่วงนี้ก็ต้องดูแลเด็กๆกัน อย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ อากาศร้อนจัดเลยช่วงนี้ เดี๋ยว สงกรานต์นี้ซัมเมอร์นี้จะพานายข้าวจี่ไปว่ายน้ำนะครับ จองคิวไว้แล้ว พานายข้าวจี่ไปว่ายน้ำ ที่สระเปิดใหม่ จะเป็นยังไงเนาะสิไหวเป็นอยู่บ่เนาะ บ่แม่นสิโดดลงไปจมปุดจมปุดจมปุดเลยบ่ ฮะ ยิ่งหุ่นหมีอยู่ หุ่นหมี หุ่นหมีพีมัน อืมอืม อืม วาง มีแผนแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปว่ายน้ำ เดี๋ยวจะไลฟ์สดให้พี่ๆได้ดู สัก นิดนึง แล้วก็จะปล่อยเขาตามอัธยาศัยแล้ว ซัมเมอร์นี้ ไปเที่ยวที่ไหนไม่ได้เลย นอกจากจะไปว่ายน้ำ พาไปไหนไม่ได้เลย ร้อนมาก ดู ดู ระวังระวังระวังลื่นระวังลื่น มันไม่มีพรมป้าเอาพรมไปซักอยู่มันมีแต่ขนข้าวจี่ มันลื่นมันลื่นมานี่มานี่ เล่นดีๆอย่าเล่นกันแรงครับ เล่นดีๆครับอย่าเล่นกันแรง เล่นดีๆลูก ไหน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  ออกไปกลางแจ้งไม่ได้เลยร้อนมาก นี่ก็อยู่ในห้องแอร์ ไม่ได้เปิดให้น้องเย็นจัดนะครับไปแล้วนะคะบ๊ายบาย